ส่งงานนะครับ mu-X นะครับ คันนี้ก็นี่ครับพี่ชายคนนี้เลยนะครับ ที่เขาขายมือถืออยู่นะครับโลตัสใช่ไหมครับพี่ ที่โลตัสนะครับ ใครสนใจก็ไปอุดหนุนได้เลย iPhone นะครับ ทุกรุ่นนะครับ มีราคาแบบพิเศษแน่นอนพี่เขาบอกนะครับ ชั้นบนใช่ไหมครับพี่โลตัสชั้นบน ชั้นสองนะครับนะครับ อันนี้ก็มาดูงานติดตั้งกล้องเลยนะครับ อันนี้คือกล้องหลังนะครับ เก็บไว้ให้อยู่ตรงนี้เลย เก็บให้เรียบร้อยเห็นไหมครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ไม่ขาดแน่นอนนะครับ ถ้ามีการขาดหรืออะไร เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่ แต่นี้เราจะไม่เจาะตัวรถของลูกค้านะครับนี่ครับ เก็บให้เรียบร้อยตามขอบเห็นไหม สนิทเหมือนเดิมให้ดูนะครับ ต่อมามาดูมุมมองกล้องหน้านะครับสำหรับ mu-X นะครับ การเดินสายก็จะเก็บแบบนี้เลย เห็นไหมไม่ต้องเสียบกับช่องจุดบุหรี่ ยู เอส บี ไม่ต้องแกะคอนโซลเพื่อที่จะไปแคปสายไฟด้านหลังนะครับ ก็ร่วมกับฟิวส์ได้เลย กล้องหน้าขึ้นอยู่ตรงนี้เห็นไหม สวยๆแบบนี้เลยมุมมองเห็นไหมครับ ตามขอบหลบสาย แอร์แบ็ก ให้เรียบร้อยนะครับ สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อทางเพจได้เลยนะครับ สนใจนะครับ มือถือก็ติดต่อพี่เขาได้เลยนะครับ นครปฐมโลตัสนะครับ สวัสดีครับ